โอเคทุกคนครับ คือเอาจริงๆนะ เอาจริงๆลืมเลยนะครับ คือลืมอัดคลิปอะเอาง่ายคือผมเนี่ยลืมอัดคลิปของต่อจาก part ยี่สิบห้า เออ มันลืมนะครับในเกมเนี้ยไอเกมที่ผมขึ้นชื่อเนี่ยไอเกมไอผมที่ขึ้นชื่อไอเกมที่ผมขึ้นชื่อให้บนหน้าจอเนี่ยเออ อ่าไอเกมเนี้ยนะคือผมอะลืมอัดนะนะเพราะว่าผมเอ่อหลับเร็วนะครับช่วงคือคือเมื่อวานเนี้ยน่าจะเมื่อวานเนี่ยแหละไม่แน่ใจเหมือนกันแต่น่าจะเมื่อวานนะครับเมื่อวานเนี้ยหน้าผมหลับเร็วนะนะ อืมพูดยังไงกันแน่ไม่รู้แต่ที่รู้คือผมอะหลับเร็วนะครับเพราะว่า เมื่อวานเนี้ยผมเอ่อง่วงนอนมากนะครับจนเผลอหลับไปนะสุดท้ายผมก็ต้องมาอธิบายนะครับ คือจิตจิตรกรรมเนี่ยมันจบไปแล้วนะครับ ในเกมจิตรกรรมเนี่ยคือมันจบไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันไอ้นี่นะคือมันครบเวลาหมดแล้วนะครับ คือตอนเนี้ยมันหมดเวลาแล้วนะก็เลยไม่ได้อัดเนาะแล้วก็ไอ้ที่มันจะเล่นได้คือมันต้องรออีกประมาณโอ้นานเลยนะครับน่าจะหลายวันอยู่ แต่ว่ามันยังมีอันนึงที่ผมยังไม่ได้เล่นแหละนะครับ แต่ว่าต้องรออีกสองชั่วโมงนะถึงจะเล่นได้เนาะก็เดี๋ยวประมาณสักน่าจะตอนกลางคืนเนี่ยแหละนะนะน่าคืนไหนก็คืนนี้แหละอาจจะได้ลงคลิปนะครับนะเพราะฉะนั้นอาจต้องรอนิดหน่อยนะนะเพราะว่าแบบอะไรอะมันเออมันง่ายอะมันต้องรอก่อนอะสองชั่วโมงอะผมก็เลยเออค่อนข้างจะต้อง ก็คือค่อนข้างเลยวะไม่ใช่ไม่ใช่คือผมต้องรอก่อนนะครับ โอเคครับแค่นี้แหละนำนาไปแล้ว